บทที่เก้า คิดไป รู้ไป บทนี้ขอบอกเล่า กีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไร เล่าต่อได้ใจความดี ไปหน้าต่อไปครับ อ่านตามครูนะครับ สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้ว สมองจะได้แจ่มใส ทำงานคล่อง ดูหน้าต่อไปนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูล ประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอ แสงสว่างจ้าเกินไป คงจะทำให้ปวดตา ปริ้นเลยป๊อก จะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้น อ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าว และข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีกสามร้อยปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑา ครั้งแรกคือการวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้งห้าประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุกสี่ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อย ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ใน คจุดสจุด ซึ่งคำนี้นะครับย่อมาจากคำว่าคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก วงเล็บเปิด พจุดสจุด หรือย่อมาจากคำว่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า วงเล็บปิด เปิดหน้าต่อไปนะครับ นอกจากนั้น ทางคณะกรรมการโอลิมปิก ยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกมใน คจุดสจุด หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วงเล็บเปิด พจุดสจุด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม วงเล็บปิด เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องพิมพ์รายงานแล้วปริ้นอีกครั้ง เพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์แล้วทำรูปเล่ม แม่น ขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือนเผื่อมีการแก้ไข จะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน อ้าวหนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อน เที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัดมักกะโรนี ผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศกรีมเยลลี่ ดูหน้าต่อไปนะครับ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟ เต้าฮวยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เอิ๊ก เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ที่เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกหงึก ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ อ่านเสริม พาราลิมปิกเกม กีฬาเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนา คุณธรรม จริยธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย รักความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการในระดับนานาชาติ คือ พาราลิมปิกเกม ที่จัดเป็นประจำทุกสี่ปี หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก พาราลิมปิกเกม จัดเป็นครั้งแรกที่กรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี เมื่อ คจุดสจุด หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพ พันเก้าร้อยหกสิบ วงเล็บเปิด พจุดสจุด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม วงเล็บปิด มีกีฬาบังคับที่แข่งขัน จนถึงปัจจุบัน หก ชนิด คือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่เจ็ด แต่ไม่ได้รับเหรียญ นักกีฬาคนพิการของไทยได้รับเหรียญเงินครั้งแรกจากการแข่งขันครั้งที่เก้าที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันครั้งที่สิบเอ็ด ที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ดูหน้าต่อไปนะครับ การแข่งขันครั้งที่สิบสอง เมื่อ คจุดสจุด หรือคริสต์ศักราช สองพันสี่ วงเล็บเปิด พจุดสจุด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วงเล็บปิด ได้จัดขึ้นที่ประเทศกรีซ สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้มีการขยายการแข่งขันกีฬาเป็น ยี่สิบเอ็ด ชนิด ไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน เก้า ชนิด และประสบความสำเร็จได้รับเหรียญทอง เก้า เหรียญ เหรียญเงิน สาม เหรียญ และเหรียญทองแดง สาม เหรียญ รวม สิบห้า เหรียญ ทุกคนคงจะให้กำลังใจแก่นักกีฬาคนพิการของไทย ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครั้งต่อๆไป เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ อ่านเพิ่ม เติมความหมาย มาดูคำศัพท์กันนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ในรูปก็คือรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปครับ ทาวน์เฮาส์ ในรูปก็เป็นรูปของทาวน์เฮาส์นะครับ ต่อไปครับ Handy Drive นะครับ นี่ก็คือรูปของ Handy Drive นะครับทีนี้มาดูความหมายกันนะครับ คำศัพท์แรกเลยของหน้านี้นะครับ คริสต์ศักราชนะครับ ความหมายปี นับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซู ภายหลังพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี วงเล็บเปิด พุทธศักราชลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับคริสต์ศักราช วงเล็บปิด ต่อไปนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ คำที่เราเจอในรูปเมื่อกี้นะครับ หมายถึงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล ต่อไปนะครับ คีย์ข้อมูล หมายถึงใส่ข้อมูล ต่อไปนะครับ เซฟข้อมูล หมายถึงเก็บข้อมูลไว้ในหน่วยความจำของเครื่อง หรือไว้ในแผ่นข้อมูล หรืออุปกรณ์เก็บข้อมูล ต่อไปนะครับ ทาวน์เฮาส์ ก็หมายถึง บ้านตึกแถวที่ใช้กำแพงร่วมกัน ต่อไปนะครับ print ก็หมายถึงพิมพ์ ต่อไปนะครับ เว็บไซต์นะครับ หมายถึงที่อยู่ของเว็บ วงเล็บเปิด คอมพิวเตอร์ วงเล็บปิด ต่อไปนะครับ สลัด ก็หมายถึงชื่อยำชนิดหนึ่งตามแบบตะวันตก ประกอบด้วยผักสดหลายชนิด และน้ำปรุงรส ต่อไปนะครับ ออทิสติก หมายถึงบุคคลที่มีความผิดปกติทางการพัฒนาด้านสังคม การสื่อความหมาย และจินตนาการ ไปดูหน้าต่อไปนะครับ อินเทอร์เน็ต หมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์นานาชาติที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ต่อไปนะครับ อีเมล หมายถึงไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการส่งและรับจดหมายหรือข้อความผ่านทางคอมพิวเตอร์ และคำสุดท้ายนะครับ Handy Drive หมายถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดพกพา ใช้บันทึกข้อมูลได้มาก สามารถแก้ไขข้อมูลได้ บ้างก็เรียก แฟลชไดรฟ์ หรือ ทัมไดรฟ์ มาอ่านประโยคกันนะครับ อ่านประโยค น้องๆอ่านตามครูนะครับ ฉันเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด อาชอบกินสลัด ผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน ลูกชายของเพื่อนแม่ที่เป็นออทิสติก ใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี สุดท้ายนะครับ การแข่งขันกีฬาคนพิการมีขึ้นครั้งแรกเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ น้องๆฝึกอ่านให้คล่องนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับคำศัพท์นะครับ เมื่อเข้าใจและอ่านหน้านี้คล่องแล้วก็เปิดหน้าต่อไปครับอ่านตามครูนะครับ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ คำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะครับ ก็คือเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ อ่านคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับตัวอย่าง ชุดที่หนึ่ง โทรศัพท์ ประดิษฐ์ ประสงค์ พิสูจน์ ไปรษณีย์ หนังสือพิมพ์ ซีเกม คริส คอมพิวเตอร์ คีย์ พรินท์ แซนด์วิช มิเตอร์ เว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต ปาล์ม ฟอร์ม สาร คำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับพยัญชนะ จะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะครับ อย่างเห็นไหมคำว่าโทรศัพท์เนี่ยมีทัณฑฆาตอยู่บนททหาร เราก็ออกเสียงแค่โทรศัพท์นะครับ ก็คือพอพานนะครับ เป็นต้น อ่ะ มาดูชุดที่สองนะครับ ชุดที่สอง ดวงจันทร์ วิทยาศาสตร์ เวทมนต์ สุราษฎร์ธานี ถ้ามีพยัญชนะ ซึ่งไม่ใช่พยัญชนะสะกด อยู่ข้างหน้าพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ก็จะไม่ออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้านั้นด้วย นะครับจากตัวอย่างเช่นดวงจันทร์นะครับก็จะมีตัวทอทหารกับรอเรือแล้วก็มีทันตคาตใช่ไหมครับฉะนั้นคำนี้ออกเสียงดวงจันทร์ก็คือออกเสียงเป็นตัวสะกดนอนหนู นะครับส่วนทอทหารรอเรือนั้นจะไม่ออกเสียงนะครับอ่ะมาดูต่อไปชุดที่สามครับ ชุดที่สาม บริสุทธิ์ เปรมปรี กาฬสินธุ์ พืชพันธุ์ ถ้ามีสระอยู่ที่พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทันตคาต กำกับ ก็จะไม่ออกเสียงพยัญชนะและสระนั้นด้วย นะครับจากคำตัวอย่างบริสุทธิ์นะครับเห็นไหมบริสุทธิ์เนี่ยทอธงนะครับสระอิแล้วก็ทันตคาตฉะนั้นสระที่ที่กำกับไว้คือสระอิคำคำนี้ก็อักษรตัวนี้ก็จะไม่ออกเสียงนะครับก็จะออกเสียงแค่บริสุทธิ์ นะครับโดยมีตัวทอทหารเป็นเสียงสะกดเท่านั้นครับอ่ะเมื่อเข้าใจหน้านี้แล้วเปิดหน้าต่อไปครับ การเล่าเรื่องจากการฟังและการอ่าน ฟังและอ่านข้อความต่อไปนี้ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้จัดขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน คริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอิลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและ เปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวด ความสมส่วนของร่างกายด้วย ผู้เข้าชม ก็อนุญาตให้ มีแต่ผู้ชายเท่านั้น ข้อปฏิบัติและวิธีการเล่าเรื่องจากการฟัง และการอ่าน หนึ่ง มีสมาธิ มีใจจดจ่อในเรื่องที่ฟัง หรืออ่าน สอง สามารถสรุปเรื่องที่ฟัง หรืออ่าน และเล่าเรื่องได้ตามลำดับเหตุการณ์ เช่น เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร วงเล็บเปิด กีฬาโอลิมปิก วงเล็บปิด เกิดขึ้นที่ไหน วงเล็บเปิด ที่ประเทศกรีซ วงเล็บปิด เมื่อไร วงเล็บเปิด หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช วงเล็บปิด อย่างไร วงเล็บเปิด นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและเปลือยกาย ผู้ชมก็ต้องเป็นผู้ชายด้วย วงเล็บปิด สาม สามารถแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและอ่านได้ตามสมควร เช่น ให้ความรู้อะไร วงเล็บเปิด นักกีฬาและผู้เข้าชมกีฬาโอลิมปิกในอดีต วงเล็บปิด ให้ข้อคิดอะไร วงเล็บเปิด ผู้ชายแข็งแรงกว่า จึงได้รับเลือกให้เป็นนักกีฬา วงเล็บปิด ก็ฝากน้องๆอ่านบ่อยๆนะครับ แล้วก็อ่านแล้วต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่อ่านด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราอ่านไปนั้นให้ข้อมูลให้ความรู้อะไรกับเรานะครับ เราก็จะได้เป็นผู้ที่มีความรอบรู้และมีความเก่งนะครับ ในเนื้อหาในวิชาการที่เราได้ร่ำเรียนนะครับ ก็ฝากน้องๆคลิกไลค์คลิกแชร์คลิกติดตามให้ครูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะให้ติดตามคลิปของครูโดยไม่พลาดก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ